ข่าวล่าสุดของท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ปัจจุบันท่านอยู่ที่ไหน มีข่าวจากเพจดังเพจหนึ่งนะคะ ได้ออกมาพูดคุยกันถึงท่านผู้หญิงว่าปัจจุบันท่านอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่นะคะ อันนี้ก็คือข้อมูลจากผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวท่านผู้หญิง ว่าปัจจุบันท่านอยู่ในวังแล้วค่ะ แต่ยังไม่เปิดตัวท่านติดตามไปทอดกฐินพระราชทานกับพระองค์ทีในฐานะหม่อมแม่ที่จังหวัดนครปฐมและพาองค์ทีไปปฏิบัติธรรมที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ท่านขอไม่ให้มีภาพข่าวปรากฏในสื่อต่างๆ รอสถาปนาจากสำนักพระราชวังก่อนนะคะ ตามกฎมนเทียนบานของกษัตริย์ไทยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊กท่านหนึ่งนะคะ ที่ออกมาพูดคุยถึงเรื่องราวท่านผู้หญิงศรีรัตน์นะคะ แล้วยังมีต่ออีกว่า ไม่เฟกของจริงค่ะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ท่านบำเพ็ญบุญเสมอในยามที่ข่าวเงียบหายดูแลอุปการะพ่อแม่จนสิ้นชีวิต ท่านเดินทางไปต่างประเทศหลายประเทศ เจ้าคุณพระเป็นองครักษ์ผู้อภิบาลพระองค์ทีแทนตั้งแต่ท่านลาออกในพระยศพระวรชายา ใจท่านสบายแล้ว นายหลวงโปรดขอให้เข้าวังเพื่ออารักขาได้ง่ายอยู่อย่างปลอดภัย ตำรวจมหาดเล็กรักษาพระองค์อารักขาตลอดเวลา รอสถาปนา